เอาละค่ะ นี่คือเมนูอาหารที่ร้านเรามี วันนี้นำมาสามอย่าง แต่ว่าร้านเรามีเมนูอะไรบ้างคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
ถ้าอาหารมีอีกเยอะเลยค่ะถ้าวันนี้อันตรงนี้ก่อนละกันนะคะอันนี้จะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็น Green Bowl แล้วก็เป็นคาโบนาร่ากับ
ค่ะ
ค่ะ
พีชแล้วก็เป็น
อืม
French toast ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างอื่นก็จะมีอีกอย่างแบบสลัดคอหมูย่างเซอร์ลอยสลัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
สลัดท้องแซลมอนเป็นโทโร่
ม อ๋
อืม
แซลมอนสลัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอีก
อค่ะ ทางคุณฝันลงมือเองไหมคะ
ทำเองค่ะแล้วก็มีคนช่วยนิดหน่อยค่ะ
ทำเองเลย อ๋อ อ่าแต่ว่าวันนี้เราเลือกมาสามอย่างด้วยกันเอาเราเราเริ่มอันนี้ก่อนดีไหม
สามเมนูอ่ะ
ดีค่ะ
ดูหนักๆนะอ่า
อ่า
อันนี้คือคาโบนาร่า
ค่ะ
ซึ่งพิเศษคือเรามี
พีช
พีชเป็นส่วนประกอบด้วยนะ
พีช
ค่ะ
คะ ซึ่งมันเข้ากันใช่ไหมคะ
ลองทานดูค่ะ
ลองทานดูนะ กว่าจะมาเป็นพีชนี่ตัวอื่นๆที่เราลองมาไหมคะเออมันเข้า
ลองค่ะแล้วก็มาลงตัวกับพีชค่ะ
ลงตัวในนี้เพราะอะไรอ่ะ
อืม
ฝันว่ามันด้วยความที่คาโบนาร่ามันมีชีสเยอะเป็นส่วนผสมอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันบางคนทานเยอะๆมันจะเลี่ยนใช่ไหมคะ แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
พอทานพีชตัดแล้วมันจะแบบรู้สึก
ค่ะ
อืม
หายเลี่ยนอะค่ะ ลองลองทานดู
ค่ะ อืม
อืม
เป็นไงบ้างครับ
จริง แป้งจริง
ครับ
แต่อันอันอื่นก็คงอาจจะไม่เข้าเนาะ
ใช่เราลองมาหลายอย่างครับลองหลายผลไม้หลายตัวเลยแต่พีชเนี่ยครับเข้าสุด
ค่ะ อืม แต่อันนี้ เข้าสูตรอืม
อืม
อันนี้เป็นของที่ร้านเลยนะที่อื่นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
สูตรนี้
คิดกันเอง
ใช่คิดคิดกันเองครับ
อ๋อ
อืม
เป็นไงคะ
เข้ากันอืม
อร่อยเข้ากัน อ่ะนะ อีกอันหนึ่งอยู่ข้างหน้านี้นี่ เรียกว่า
อืม
กรีนโบ
Green
Green
ครับ
Green Bowl เหมือนคล้ายๆที่เรา
Bowl คล้ายๆ Green Day เมื่อกี้ใช่
Green Day ป่ะคะ
คล้ายๆคล้ายๆครับแต่อันนี้เรา
ไหมคะ
ค่ะ
มา adapt มีปรับปรับสูตรนิดหน่อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มอะโวคา
ก็จะ
ก็คือ
โดค่ะ
เพิ่มอะโวคาโดเข้าไปครับ
นี่กำลังจะบอกว่าทำไมมันดูข้น้
ค่ะ ข น
ใช่ครับ
ข้น ที่ข้นเพราะว่าใส่อะโวคาโด
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
มีตัวอะโวคาโดแล้วก็มีกล้วยเพิ่มเข้าไปครับ
ๆค่ะ
อืม อร่อยอะสดชื่นด้วย
สดชื่นนะครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะมี texture ของตัวผลไม้ต่างๆที่เราใส่เพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือด้วย เออทานอย่างนี้ก็ดีนะ เช้าๆก็เป็น Green Day ขวดๆไง
เหมือนมื้อเช้า
แล้วก็
แบบง่ายๆอ่ะ
นี่ได้ด้วยนะ เปลี่ยนไป
บางท่านเข้ามาทานตัว
แทน
Green Bowl แทนแทนอาหารไปเลยใช่ครับเพราะว่าชามใหญ่ครับทานแล้วอิ่มเลย
ทานอาหารไปเลยอ๋อ อิ่มไหมคะ
อิ่มครับแน่น
น้องฝันอิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมาก <laughs> อ่ะนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของ
ขนมหวาน
ตัวขนมหวานด้วยอ่าวันนี้ที่เอามาเสนอคือ
ค่ะ อันนี้เป็น French toast ค่ะ
เป็นโทสอ่ะ
แล้วก็ที่ร้านจะมีอีกอันก็มีแพนเค้กด้วยค่ะเป็น buttermilk pancake
อืม ค่ะ
อ่ะ
ราดไซรัป
ราดใส่ราดเลยค่ะราดเลย
เดี๋ยวราดให้
อันนี้มีส่วน ผลไม้หลากหลายมากมีอะไรบ้างคะ
มีกีวีมีสตรอเบอรี่มีส้มแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มีมะม่วงค่ะ
อืม
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผลไม้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามหน้ามันหรือเปล่าคะหรือว่าเออ
ฤดูกาลอะไรอย่างงี้ปะ
ก็เป็น seasonal ค่ะ
ค่ะอ๋อ
อืม อืมตัว toast ก็นุ่มนะ
ครับ
แล้วก็มีความหวานของผลไม้เข้ามาด้วยเออเข้ากันเลยทีเดียวนะคะอ่ะตอนนี้ทั้งสองท่านเปิดร้านมาหนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างอะคุณแป้ง
ก็เท่าที่ผ่านมาค่อนข้างต้องถือว่า feedback ค่อนข้างดีกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะครับสำสำหรับเราที่เพิ่งมาทำกันเป็นเป็นธุรกิจแรก
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าก็มีลูกค้าเพิ่งผ่านไปแค่เดือนเดียวมีลูกค้าเข้าเดินเข้ามาซ้ำกันหลาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เจ้าแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็รวมถึงนอกจากคนไทยแล้วก็ยังมีคนชาวต่างชาติที่ที่ให้การตอบรับที่ดีครับผมเพราะว่าบางอย่างเราก็ปรับเมนูมาจากทางต่างประเทศเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเอามาขายเองเนี่ยแล้วแล้วตัวเจ้าของประเทศเขาชอบด้วยเนี่ยก็คงก็คงแสดงว่ามันก็เป็นรสชาติที่ดีก็เป็นกำลังใจที่ดีให้เราได้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ แล้วทั้งสองท่านวางเป้าหมายของร้านของธุรกิจเราไว้ยังไงบ้างคะ ได้คุยกันไหมว่าเราจะเปิดแล้วเราจะมาเปิดเป็นขยายสาขาอะไรแบบนี้
อ๋อสาขามีแน่นอนครับแต่สำหรับเพราะว่าเราทำธุรกิจเราก็อยากจะต้องมีขยายสาขาไปไปทุกๆที่อยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีลูกค้าบางท่านที่แบบว่าเฮ้ยพี่อยู่ไกลมากเลยพี่มาที่นี่มันลำบากเงี้ยแบบส่งได้ไหมอะไรเงี้ยเออเราก็ยังส่งอยู่แต่ว่าเราเราก็มีพูดกับเขาไปว่าเอออนาคตถ้ามันไปได้ดีประสบความสำเร็จเราก็จะไปเปิดตรงนั้นในตรงนั้นตรงนี้อะไร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยเพื่อให้มันให้มันถึงทุกคนให้ได้มากที่สุด
ค่ะแล้วจะมีเพิ่มเมนูอะไรใหม่ๆไหม
อืม อืม
อ๋อเมนูจริงๆแล้วเราปรับมาตลอดนะครับ
เพิ่มเรื่อยๆค่ะเรา
ค่ะ
ตลอด
อ๋อ
ก็คิดเมนู
ตลอดเดือนที่ผ่านมานี่ก็
ค่ะ
ถ้าถ้ามาที่ร้านบ่อยๆลูกค้าเดิมๆก็จะเห็นว่าเออมีการปรับเปลี่ยนของเมนูเพิ่มขึ้นไป
ค่ะ
อืม
เรื่อย
แล้วตอนนี้อย่างพวกเครื่องดื่มก็คือเราเราจะเป็นสูตรที่เราคิดแต่ว่าถ้าในอนาคตอย่างเงี้ยอย่างว่าพี่อยากจะทาน
อืม
mix เอา
อะไรแปลกๆเออ
อ่า
ๆครับ
อะไรเข้ามาอย่างนี้ก็จะคิดด้วยใช่ไหมคะ
ได้ไหม
คิดสูตร
อันนั้นเป็น
สามารถให้
ใหม่
เป็นเป็นสิ่งที่เรา
ลูกค้าแบบ create เองได้ไหมอนาคต
คุยกันไว้ค่ะ
พิจารณากันคุยกันไว้อยู่เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตในอนาคตอาจจะเพิ่มเข้ามาเป็นเป็น
ๆอืม
option ให้ลูกค้าในร้าน
อืม หรือลองฟัง feedback จากลูกค้าดูก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ ก็นำสิ่งที่ลูกค้าต้องการนำมาปรับเผลอๆได้เมนูเด็ดขึ้นมาด้วยนะ
ครับ
อ่า
อ่าคุณฝันล่ะ คุณฝันฝันว่าร้านเราเป็นอะไรในเป็นยังไงในอนาคตอ่ะ
ฝันก็อยากมีหลายๆสาขาค่ะแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบครบวงจรครบรูปแบบมีอาหารที่เยอะกว่านี้น้ำผลไม้เยอะกว่านี้แล้วก็มีเป็นแบบ
ค่ะ อืม
grab and go ได้ด้วยอย่างเงี้
อื
ค่ะ
ยค่ะแล้วก็
ม
Delivery ตอนนี้ก็มีอยู่แล้วก็อยากจะขยายให้แบบส่งได้สะดวกง่ายๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตอนนี้เรามีช่องทางติดต่อคือที่
ก็ทางเฟซ
ออนไลน์ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับออนไลน์ Facebook Instagram แล้วก็เรามีมี
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
เบอร์โทรศัพท์ด้วยเปิดโอกาสให้เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะฝากเลย
ช่องทางติดต่อมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ติดต่อได้ที่ Facebook กับ Instagram นะครับอ่า Peef Juice Bar นะครับ แล้วก็ ไลน์ ก็ Peef Juice Bar เช่นกันครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง สาม แปด แปด สาม สาม ครับ
อืม
อ่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านถ้าเกิดว่าอ่า ไม่สะดวกไม่ว่างมาหรืออยู่ไกลก็สามารถโทรสั่ง Delivery ได้นะครับ
อ่
ค่ะ
เราไปส่งให้ถึงที่ครับ
า
ค่ะมีเบอร์
เก็บได้สามวัน
อ่าร้านเปิดปิดกี่โมงคะถ้าอยากจะมานั่งที่ร้านเพราะว่าร้านบรรยากาศน่ารักมากเลยอืม
อื มนะ
ก็ร้านเราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับถึงสองทุ่ม
แปดโมงครึ่ง แปดโมงถึงสอง
นะ
สองทุ่ม
ทุ่ม
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณสองท่านมากนะคะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ขอบคุณค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
่ะ